สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาทำสมุนไพรไล่จิ้งจกและตุ๊กแกให้ออกจากบ้านและห้องนอนกันค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ แค่เก็บใบสาบเสือ แบบนี้นะคะ และใบน้อยหน่ามาในปริมาณที่เท่าๆกัน ไม่ต้องล้างน้ำออกนะคะ นำมาตำใส่ครกหิน ถ้าไม่มีครกหินก็ใช้ครกธรรมดาก็ได้ค่ะ แต่ต้องออกแรงเยอะหน่อย จากนั้นตำให้พอแหลก แล้วเติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อย ใส่เกลือหนึ่งช้อนชา แล้วตำให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เตรียมเศษผ้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ให้พอไว้ห่อสมุนไพรที่เราตำค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ตักสมุนไพรที่ตำไว้ลงบนผ้า แล้วห่อ รัดด้วยหนังยางสี่ทบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยได้สี่ห่อนะคะ นำไปวางไว้ตามมุมห้องต่างๆได้เลยค่ะ ทำใส่ห่อผ้าแบบนี้จะไม่หกเลอะเทอะและเปื้อนเปรอะห้องนอนด้วยนะคะ แค่นี้ก็ไม่มีจิ้งจกวิ่งมากวนใจเราแล้วค่ะ ทำหนึ่งครั้งใช้ได้นานหนึ่งเดือนนะคะ เป็นวิธีที่เราทดลองแล้วเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งประหยัดและทำง่ายมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ